ตม.ไทยเนาะห้ามคนลาวเข้าไปไทยย้อนการขัดผลประโยชน์กันระหว่างสมาคมเรือและทหารของประเทศไทย สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะก็อยู่สวนคือเก่าเนาะพี่น้องบ่ได้ไปไสเลยเนาะ ก็เฝ้าไก่เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้อีแม่ก็เอาไก่ของเฮาไปขาย <laughs> เพราะว่าย้านแบบว่ามันสิแบบมันเหงาย้านสิตายเบิดหั้นน่ะก็อีแม่เอาไปขายซะมื้อวานนี้ก็ยังเหลือแต่อันไก่ประมาณจักโตบ่ฮอด10โตเนาะแต่ว่าเฮาก็มาอยู่พี้มาเบิ่งงัวว่าย้านงัวก็สิหนีไปฮั้วไปสวนคนอื่นหั้นน่ะงัวตัวเดียวก็แบบว่าให้หายจนได้มาเฝ้าทุกมื้อเนาะแต่ละคนก็ต้องได้แต่ละมื้อต้องได้มีคนนึงคนนึงมาเฝ้างัวถูกไหม <laughs> พี่น้องความลำบากเนาะในการเลี้ยงแบบสัตว์อยู่ในบ้านเฮา นุ่นว่าเลี้ยงสัตว์ยากแท้แม่เฒ่านุ่นเว้าสู่แม่เฒ่าฟังแม่เฒ่าว่าแต่ก่อนก็คือการเลี้ยงก็แบบว่าเลี้ยงตามธรรมชาติก็เป็นแนวนี้แหละฮอดยามมันก็หากมีแนวเจ็บแนวเป็นเนาะแต่ว่าก็เป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติแม่เฒ่าว่ามีแต่ว่าเฮารักษาได้ก็ถือว่ารอดไปคันรักษาบ่ได้มันก็ตายห่าแม่เฒ่าว่าแต่ก่อนก็เป็นแนวนั้นเนาะมื้อนี้ก็มีแนวสิมาลมสู่พี่น้องฟังอีกแล้วเนาะก็มื้อเช้านี่แหละนุ่นก็ได้เลื่อน Facebook เนาะเลื่อนไปเลื่อนมาก็เจอกับข่าวหนึ่งเนาะที่แบบโอ้ฟังแล้วก็รู้สึกแบบว่าเข้าไปอ่านก็หนักพอสมควรเนาะพี่น้องก็คือตม.ไทยเนาะห้ามคนลาวเข้าไปไทยไปเล่นบุญนมัสการพระธาตุพนมอยู่ไทยเนาะพี่น้องก็อันนี้ก็ต้นปลายสาเหตุก็เป็นย้อนหยังนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเนาะเฮาเห็นข่าวแล้วรู้สึกตกใจเนาะเพราะว่าคนลาวคนไทยเฮาก็ปกติก็เที่ยวไปมาหาสู่กันคือเป็นบ้านพี่เมืองนอกเนาะคือแบบว่ามีแต่ชายแดนคั่นก็คั่นแบบว่าเป็นแม่น้ำโขงเนาะแล้วเฮาก็เที่ยวไปเที่ยวมาปกติแต่ว่าเฮามาเห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกตกใจเนาะพี่น้องและเพิ่นเนาะก็ห้ามคนไทยข้ามมาฝั่งลาวเนาะในช่วงงานบุญนมัสการพระธาตุพนมเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นห้ามบ่ให้ไปเที่ยวหรือว่าจั่งใดนุ่นก็บ่ฮู้คือกันเดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปนำกันเนาะเพราะว่านุ่นก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ตกใจเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะนี่อันนี้ก็จะเป็นอัน
บอกว่าให้
คลิปที่เขาเจ้าถ่ายเนาะแล้วก็เป็น
คนไทยข้ามได้ เขาก็พากันมาต่อคิวกันซื้อบัตรแหล้วเนาะ
คลิปอยู่หน้าด่านเลยพี่น้องว้าวคนบักหลายนี่
บางคนก็เหมารถมาเนาะ
นี่
มาฮอดแล้วบ่ให้ข้ามเลย
เขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าบ่ให้ข้ามเนาะแล้วก็ต่อแถวแล้วก็บางคนก็แบบเหมารถเหมาหยังไปหน้าด่านนี่นะพี่น้อง
ซื้อเรียบร้อยก็ได้ส่งคืน เว้าปิ้นไปปิ้นมาปานเด็กน้อยเว้าเลยนะ
นี่ ทางหน้าก็จะเห็นน่าจะเป็นทหารไทยเนาะทางหน้านี่เห็น
ส่งไหนบัดนี้
ชุดไทยเนาะนี่
โอ้
อ้าวคนบักหลายเราให้ต่อแถวยืนจังนี่เนาะ
เอาเงินคืน เอาเงินคืนบัดนี้
นี่บางคนไปซื้อ
เอาเงินคืนเขาเสียความรู้สึกแล้ว
น่าจะเป็นตั๋วแล้วก็ต่อแถวแต่ว่า เขาเจ้าเอาเงินคืนเนาะบ่ให้ข้าม
บางคนมาจ้างรถมา เสียค่ารถลบไปลบมาอีก
เห็นแต่คนย่างไปย่างมาวนไปวนมาเลยเพราะว่าเขาเจ้าบ่ให้ข้าม ปกติก็หน้าด่านคนจะหลายแบบนี้แหละเพราะว่า ลาวไทยเฮาเป็นพี่น้องกันหั้นนะแบบเฮาเที่ยวไปเที่ยวมาบางเทื่อก็เที่ยวไปซื้อเครื่องอยู่ไทยก็มีเนาะ นี่
เสียเที่ยวอีกแล้ว
เนาะ คนบักหลายๆแล้วผู้ใดก็ยืนซึ่งแบบว่าบ่สร้างไปทางใดเลยบัดนี้ อีตุ่นแต่คนนั้นเดินทางอยู่ไกลมาเนาะสิมาลิ้นบุญนี่เนาะบ่ได้ข้ามด่านซ้ำ
ทหารก็ได้รับ คำสั่งมาอีก เว้าปีนไปปีนมาปานเด็กน้อยเลยโอ้ย
ด่านนี่ก็ บ่แน่ใจว่ามันเป็นด่านใหญ่บ่ย้านสิเป็นอันด่านประเวณีด่านน้อยเนาะ
โอ้บางคนเขาว่าให้ข้ามเขาก็รู้มาแหละเนาะ ครับก็จังว่า ครับ คันว่าบ่ให้ข้ามเขาก็บ่มาล่ะคน
ได้ยินเขาเจ้าว่าแม่นด่านเซบั้งไฟบ่นี่ ที่เขาเจ้ามาผ่านนี่นะ
กำลังเบิ่งสถานการณ์อยู่ บางคนก็เหมารถมา สิเหมากลับคืนเมื่ออีกเสียเที่ยวอี้ก
โอ บางคนเหมารถมาแล้วก็เหมาคืนกลับไปอีกเพราะว่าสิมาข้ามด่านข้ามบ่ได้เนาะ
ได้ข่าวว่าข้ามเขาก็เหมารถมาเลย
โอ้ได้ยิน เอ้าคนไทยห้ามไปแต่ว่าคนลาวข้ามได้มันข้ามไปมาบ่หรือว่าจั่งใดนี่ พอดีจบแล้วเนาะ โอ้นี่เนาะพี่น้องตอนนี้คือเฮาก็รับชมคลิปวิดีโอแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคลิปวิดีโอทางฝั่งไทยเนาะที่เพิ่นถ่ายลงโซเชียลเนาะพี่น้องก็ จะเป็น เพิ่นถ่ายจากด้านฝั่งไทยเลยเนาะก็จะเห็นคนที่จะเข้ามาทางฝั่งลาวเข้ามา จะมีคนลาวเข้าไปทางฝั่งไทยแต่ว่าเข้าไปบ่ได้เนาะแต่ว่าคันว่าคนลาวเฮาหั่นคันว่าเข้าไปช่วงก่อนหั้นน่ะแล้วก็จะออกมาช่วงนี้หั่นออกมาได้ แต่ว่าคนไทยจะข้ามมาลาวพัดข้ามมาบ่ได้บ่ฮู้ว่าต้นปลายสาเหตุมันเป็นญ้อนหยังเนาะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงนมัสการพระธาตุพนมผู้ใดก็อยากไปเที่ยวไปลิ้นเนาะก็เป็นบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะคันว่าสิเที่ยวไปเที่ยวมาหั้นน่ะมันก็เฮาอยากเห็นแบบว่า บุญแถวบ้านเฮากับแถวบ้านเขามันคล้ายคือกันบ่หรือว่าแตกต่างกันก็ยังมีพี่น้องทางฝั่งพุ่นเนาะหลายๆคนก็ยังบอกให้นุ่นไปเที่ยวคือกันแต่ว่านุ่นมาเห็นข่าวนี้เนาะนุ่นก็เลยตกใจแต่ว่า เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคำชี้แจงจากตม.ลาวเนาะว่าเพิ่นชี้แจงแนวใดเพราะว่าเฮาก็มี มาคือกันเนาะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นคำชี้แจงจาก ที่ว่าท่านหัวหน้ากองบัญชาการ ปกส. เมืองไซบุรีที่นับถือเนาะ ก็คือเพิ่นลงว่าเลขที่ 59 เนาะ วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2024 นี่เนาะพี่น้อง นี่ เรื่องเจ้าหน้าที่ไทยบ่อนุญาตให้ประชาชนไทยข้ามมาฝั่งลาว และบ่อนุญาตให้คนลาวข้ามไปท่องเที่ยวงานธาตุพนมเนาะ ก็งานธาตุพนมอยู่ไทยหั้นแหละพี่น้อง อิงตามการประสานสมทบระหว่างหน่วยประสานงานลาวไทยเนาะ ในค่ำวันที่ 21 กุมภา 2024 อิงตามสภาพที่เกิดขึ้นตัวจริงอยู่ฝั่งไทย ในเวลา 10 โมง 30 นาที ของวันที่ 21 กุมภา 2024 หน่วยงานกวดกาวิชาเฉพาะประจำอยู่ด่าน ตม. ปากเซบั้งไฟ ได้รับข่าวจากประชาชนลาวที่ข้ามไปท่องเที่ยวงานธาตุพนม ธาตุพนมก็งานทางฝั่งไทยเนาะ ว่าทางเจ้าหน้าที่ทางฝั่งไทยบ่อนุญาตให้ประชาชนคนไทยที่จะข้ามมาท่องเที่ยวงานอยู่ฝั่งลาว ย้อนการขัดผลประโยชน์กันระหว่างสมาคมเฮือและทหารของประเทศไทย หน่วยประสานลาวไทยยังได้แจ้งว่าวันที่ 22 กุมภา 2024 ห้ามบ่ให้ประชาชนลาวข้ามไปท่องเที่ยวงานธาตุพนมชั่วคราว ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะแจ้งให้ทราบตามภายหลังเนาะ อันนี้กะ ดังนั้นจึงรายงานมายังขั้นเทิงเพื่อรับทราบและขอทิศชี้นำในการจัดตั้งปฏิบัติเนาะ อันนี้ก็มีหัวหน้าด่าน ตม. ปากเซบั้งไฟเนาะ เพิ่นก็จ้ำกาของเพิ่น แล้วก็ลงลายเซ็นพร้อมเนาะพี่น้อง ป้า มันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าเพิ่นก็ คันว่าเพิ่นออกแจ้งการแบบนี้เนาะ ก็แสดงว่าเฮาน่าจะไปเที่ยวบ่ได้เนาะ อันนี้เนาะก็จะเป็นคำชี้แจงจาก ตม. ทางฝั่งลาวเนาะ แต่ว่าอนาคตจะเป็นแนวใดก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง ว่าจะมีอันการเปลี่ยนแปลงแนวใด แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 22 ของเดือน 2 ปี 2024 เนาะ ที่เพิ่นออกมาชี้แจงเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันว่าอีกประมาณ 3-4 มื้อเนาะ คันว่ามีการเปลี่ยนแปลง บางเทื่อเฮาอาจจะไปเที่ยวได้ เฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้อง นอกจากบทรายงานจาก ตม. เนาะ ตม.
ด่านอันปากเซบั้งไฟเนาะพี่น้อง ก็คือเพิ่นว่าย้อนการขัดผลประโยชน์กันระหว่างสมาคมเฮือและทหารของประเทศไทย นี่ก็คืออันนี้เนาะ เป็นจุดที่แบบว่าเฮ็ดให้คนลาวคนไทยบ่สามารถข้ามด่านหั้นไปเที่ยวไปมาหาสู่กันได้ ก็ย้อนเหตุนี้เนาะ แต่ว่ามันจะมีเนื้อในลึกหลายหลายกว่านี้ เฮาก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าอันนี้เพิ่นเขียนมาในบทรายงานให้เฮาได้ฮู้นำกันเนาะ เฮาก็จะฮู้ประมาณนี้ แล้วก็ผู้ใดที่อยู่เขตพื้นที่ใกล้เคียงเนาะ หรือว่าแถวอันชายแดนหั้นนะ แถวใกล้ๆหั้นเนาะ ฮู้ข่าวๆว่าเป็นจั่งใดเนาะ หรือว่าเป็นย้อนหยังหั้นนะ ก็ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังแด่ เพื่อแบบว่าหลายๆคนที่กะเกียมสิไปเที่ยวก็จะได้บ่ตกใจแด่ แล้วก็มาเห็นก็จะว่า โอ้ คันว่าเพิ่นให้ไปแล้วก็เขาเจ้าก็จะข้ามไป อันนี้เป็นเพียงที่ว่าข่าวที่เพิ่นส่งให้ทุกคนได้ฮู้ แต่ว่าในความเป็นจริงเป็นแนวใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าคนที่จะฮู้ดีที่สุดก็เป็นคนที่อยู่เขตใกล้เคียงนั่นแหละ ลองคอมเมนต์สู่กันฟังเนาะ นุ่นก็เห็นมีหลายๆคนที่อยู่นครพนมเนาะ หรือว่าอยู่แถวด่านหั้น คอมเมนต์นุ่นอยู่เนาะ ลองมาเล่าสู่กันฟังแด่ แล้วก็มาบอกข่าวให้กันแด่เด้อเนาะพี่น้อง จากที่นุ่นเบิ่งเนาะ จากกรณีดังกล่าวก็รู้สึกตกใจหลายเนาะ เพราะว่าพี่น้องฝั่งไทยก็แบบว่าบางคนก็มีแพลนอยากมาเที่ยวลาว บัดนี้พี่น้องฝั่งลาวก็มีแพลนอยากไปเที่ยวบุญพระธาตุพนมอยู่ไทย เพราะว่าบางคนก็อยู่บ้านใกล้เฮือนเคียงเด้ มีแต่ข้ามด่านก็เจอกันแล้ว แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าก็น่าจะปิดชั่วคราว เพราะว่าช่วงนี้มันก็เกิดปัญหาเนาะพี่น้อง เกิดปัญหาก็อดแล้วแหละเนาะ อดเนาะ บ่ได้ไปเที่ยวบัดนี้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าด่านอื่นเพิ่นก็น่าจะเปิดปกติ แต่ว่าด่านนี้เนาะ เฉพาะด่านปากเซบั้งไฟนี่เนาะ เพิ่นปิดเนาะ ปิดชั่วคราวเนาะพี่น้อง การที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ มันก็เฮ็ดให้หลายๆคนที่กะเกียม หรือว่าจะไปขายเครื่องขายของ อยากไปหาแนวอยู่แนวกินทางฝั่งไทย บางคนนี่มักกินอันอาหารไทยหั้นนะ งานเทศกาลแบบนี้เขาบ่พลาดแน่นอน ผู้ใดก็ตื่นเต้นเนาะ เกียมจิตเกียมใจ คืองานคอนเสิร์ตอยู่บ้านเฮา ดนๆมันฮอดซี้ เฮาก็มีความตื่นเต้น เกียมจิตเกียมใจว่าเฮาสิไปเที่ยวงาน แต่ว่าคันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้ว เฮ็ดให้หลายๆคนบ่ได้ไปเที่ยว ก็หยุดสะงัดเนาะพี่น้อง เสียดายเอาแท้ว่าเนาะ อุตส่าห์ว่ามีผู้บ่าวเนาะ ทางพระธาตุพนมบอกว่าให้นุ่นไปเที่ยวเด้อ ข้ามด่านปากเซบั้งไฟนี่เด้อ มันมอซี้นะ แต่ว่านุ่นมาเห็นข่าวอันนี้นุ่นก็ตกใจคือกันพี่น้อง เพราะว่านุ่นก็อยากไปอันงานพระธาตุพนมนี่ คันว่านุ่นไปปีนี้เนาะ จะเป็นปีแรกที่นุ่นได้ไปเที่ยวอันแถวนั้นนะ เฮาเห็นแต่อันอยู่ อยู่คลิปคนลาวที่ไปเที่ยวเนาะ อยู่พุ้นก็งาม แต่ว่าเฮาบ่ได้ไป บ่มีโอกาสไป แต่ว่าเห็นแบบนี้แล้วเฮาก็ตกใจเนาะ ก็เลยว่ามาเล่าสู่กันฟังเนาะ เผื่อหลายๆคนที่กะเกียมจะไปเที่ยวในช่วงนี้หั้นนะ เพิ่นปิดด่านหั้นนะ คันเห็นแล้วก็แบบหยุดก่อน แล้วก็บ่แน่ใจว่าด่านอื่นเพิ่นจะเปิดบ่ เพราะว่าด่านนี้หั้นนะ ด่านอันปากเซบั้งไฟนี่เพิ่นปิดเนาะ ปิดชั่วคราว แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอีก 2-3 มื้อเพิ่นจะเปลี่ยนว่าบ่ปิดซี้ เฮาก็สามารถเดินทางไปได้ แต่ว่ามื้อที่เขาลงมื้อนี้เนาะ ก็เป็นวันที่ 22 นี่ วันที่ 22 เดือน 2 ปี 2024 นี่ ถือว่าเพิ่นปิดเนาะ บ่ให้ผู้ใดข้ามไปข้ามมาเนาะ กะมาส่งข่าวๆให้พี่น้องได้ฮู้นำกันเนาะ ถือว่าคลิปนี้กะสิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนุ่นจนจบ และคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะ ขอบใจ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย